สวัสดีค่ะ เออ คิดอยู่ว่าควรจะถ่ายวิดีโอไหมทีนี้ ก็เออถ้าแบบว่าพี่ป้อมเขียนบรรยายมันก็คงจะยาว เอ่อตอนนี้พี่ป้อมกำลัง จะมาอธิบายว่าพอดีมีได้คุยกับรุ่นน้องเกี่ยวกับเรื่อง การ purify หรือการเคลียร์ ปมดราม่าหรือว่าปม ที่มันอยู่อยู่ในความทรงจำตั้งแต่วัยเด็กพวกฝันร้ายหรือว่า น้อยใจหรือว่า แบบอะไรที่มันเก็บกดแล้วมันมันมีปัญหาส่งผลกับรบกวนกับชีวิตประจำวันบางทีมันก็แบบว่าพอเจอประสบการณ์แบบนี้แล้วความทรงจำในอดีตมันก็ขึ้นมามันทำให้ มันขึ้นมาบ่อยๆบางคนเนี่ยก็ขึ้นมาจนกระทั่งอายุ เจ็ดสิบแปดสิบ ปีก็ยังน้อยอกน้อยใจเรื่องราวในอดีตสมัยเป็นเด็กอยู่ ถ้าแบบนั้นเนี่ยสำหรับบางคนในบางเงื่อนไขมันทำให้ ไม่สามารถเดินหน้าได้โดยเฉพาะเวลาฝึกสมาธิหรือหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะขึ้นมาแล้วแล้วรบกวนถ้าคุณไม่สามารถที่จะ ปล่อยวางหรือ เคลียร์มาได้ทีนี้ในเชิงในเชิงแบบเขาเรียกว่าสะกดจิตย้อนหลังหรือว่า เกี่ยวกับเรื่องเมจิกเนี่ยเขาก็จะมีตัวช่วย แต่ว่าต้องเป็นคนที่ เรียนหรือฝึกมาหรือว่าเข้าใจ concept ก็คือ เขาก็จะรู้ว่าในโลกเราเนี่ยมันเป็นมายา อนิจจังทุกขังอนัตตาไม่ว่าเกิดหรือนอนแม้กระทั่งความตายก็แค่เป็นการเปลี่ยนสถานะหนึ่ง สำหรับคนบางคนสำหรับบางท่านที่แบบว่าอยาก ไปจัดการกับจิตใต้สำนึกของตนเองในเชิงในเชิงเมจิกหรือในเชิงเวทมนต์เขาก็จะมี ตัวช่วยก็คือน้ำมันเวท เพื่อ purify หรือเคลียร์พลังงานออร่าในร่างกาย แล้วก็ ตัวกำยานบางตัวที่เป็นกำยานที่ทำมาจากยางไม้ที่เป็นธรรมชาติบางตัวเนี่ยซึ่งเขาใช้กันมานานตั้งแต่สมัยอียิปต์สุเมเรียนโบราณอย่างเช่นตัว ไม่รู้จะเห็นไหมเพราะว่ามันถ่ายตอน ตอนเช้ามันจะย้อนแดด ตัว frankincense frankincense copal นี่นี่ไม่ได้เอา copal มาให้ดูใน copal ก็จะมีอยู่ในตัวนี้ copal เนี่ยพอใส่เข้าไปคุณจะเห็นคล้ายๆอย่างเงี้ยตัวโค copal เขาจะรู้สึกจะละลายในน้ำมัน ในนี้ก็จะมี sandalwood อยู่ด้วยหรือไม้จันทน์น้ำมันจันทน์ แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ของเอกก็คือ มันเห็นคุณจะเห็นมันเป็นเหมือนแบบเศษไม้จริงๆตัวนี้คือเปลือกไม้จาก กิ่งไม้โพซึ่งได้มาจากไม้โพจากพุทธคยาในวันที่ฝนตกฟ้าร้องแล้วกิ่งของของกิ่งของท่านของต้นโพ ที่พุทธคยาเขาหักแล้วก็ บรรดาพวกบรรดาแม่ชีที่หรือว่าลูกศิษย์วัดที่เขาทำความสะอาดเขาก็จะเก็บแล้วมีโยมไปทำบุญเยอะแล้วก็แม่ชีเขาก็เลยเก็บในส่วนที่เขาบูชาไว้อะให้ แบ่งปันมาให้ อันนี้ก็จะเป็นตัวกำยาน เบนโซอิน อันนี้เบนโซอินเนี่ย จะมีมากในแถบเม็กซิโกในถิ่นมายาเขาจะพวกพวก shaman หรือพวกพวกหมอผีเนี่ยเขาจะใช้ตัวเบนโซอิน เบนโซอินมีข้อดีก็คือ เวลาคุณ shape shifting หรือ shape shifter ตัวพลังงานของจิต คือคือคือ shaman เนี่ยเขาจะเด่นในเรื่องที่เขาสาเขาคือเขารู้ว่าจิตวิญญาณของคนเรามันไม่ไม่แน่นอน มันเปลี่ยนแปลงได้เขาจะเอ่อ เปลี่ยนจาก โอเค สมมุติถ้าเขาทำงานร่วมกับจิตวิญญาณของหมีเขาก็จะเปลี่ยนจากหมีไปเป็นนก โดยที่จะมีตัว ตัวเนี้ยตัวเบนโซอินเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นตัวภาชนะหรือว่าตัว settle ให้พลังงานนั้นไม่แบบว่ากระจัดกระจายแล้วคงรูปได้เร็วเลยเป็นตัวภาชนะ vessel รองรับพลังงานแห่งจิตวิญญาณนั้น นั้นในบรรดา shaman ของเม็กซิโกจะใช้ตัวนี้ในการเผาหรือว่า ในทำพิธีในในระหว่างที่ทำเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เยอะ นอกจาก แล้ว พี่ป้อมก็จะให้ดูขวด อันนี้คือขวดขนาด สามสิบ มิล อันนี้น่าจะ ขวด สิบ มิล อันนี้คือขวด สิบ มิลที่ สามสิบ แล้วนี่คือคือขวด ห้า มิล จะเห็นว่ามันขนาดต่างกัน แล้วก็นี่ก็จะเป็นตัวน้ำมันตัวนี้ก็จะเป็น Swiss Almond Oil นั้นในน้ำมันนี้เราก็จะใช้ในการเจิม เพื่อเคลียร์พลังงานแล้วก็เพื่อเพิ่มพูน psychic พลังจิต เพื่อที่จะได้สำหรับบางคนที่ต้องการไปเคลียร์ปมดราม่าของตนเองแล้วก็ เขาเรียกว่า เข้าใจแล้วก็ปล่อยวางมันได้แล้วก็ไปได้แล้วก็ใช้ใช้ในไหนใช้ในตอนที่แบบว่าคุณแบบว่าต้องการ dream work ในการเกี่ยวกับ เคลียร์ปมในขณะที่นอนหลับแล้วฝันแล้วไปจัดการกับความฝันในอดีตของตนเองได้รวมถึง ไม่ว่าจะเป็น ไปทำพิธีอาบน้ำมนต์เคลียร์พลังงานลบต่างๆที่เข้ามาใช้ได้หลากหลาย ดังนั้นก็โอเคงั้นก็เท่านี้ก่อนสวัสดีค่ะ